ครับวันนี้อยู่ที่นครวัดนะครับ นครวัดนครพรหม เขาไม่ใส่แมสกันนะที่เนี้ยไม่ใส่ก็ไม่ว่าอะไรใครที่มาที่นครวัดนครธมไม่ใส่แมส ก็ไม่แปลกนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางนู้น นะครับเดินอ้อมไป นะครับ ที่นี่จะมีความสวยความงาม แล้วก็เป็นโบราณสถานที่อายุอานามเนี่ย900กว่าปีแล้วนะท่านผู้ชม900กว่าปีเนี่ย นานนะท่านผู้ชม เราอยู่แค่เป็นร้อยเนี่ยยังนานแล้วล่ะนะอันนี้คือด้านข้างนะท่านผู้ชมนะผมพาผู้ชมชมด้านข้างนครวัด เห็นไหมเขาก็มาถ่ายรูป มาแบ้วมาอะไรกันก็ตามเดี๋ยวผู้ชมความสวยความงามที่ นครวัดหรืออากวัดนะท่านผู้ชมที่เขาเรียกกันเนี่ยเขาเรียกกันได้หลายภาษานะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปชมกันตรงนู้น นะครับที่จะไปทางนี้ นะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับหลวงพ่อด้วยนะครับท่านผู้ชม